พร้อมไหมคะ
โอเคเนาะ
ไปนะ
ครับ สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ คอนเสิร์ต
โอเค
ของเราเลยค่ะพี่พี่โอมขา
เอ่อสำหรับคอนเสิร์ต Cocktail Classics ในวันที่ ห้า หก สิงหาคมนะครับ ที่ศูนย์ประชุมเอ่อหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาตินะครับก็เป็นคอนเสิร์ต จริงๆเอ่อถ้าถือเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นโซโล่คอนเสิร์ตของ COCKTAIL ก็ถือเป็นครั้งที่ สามต่อจาก
อืม
COCKTAIL อันแรกมันชื่ออะไรเอ่ย COCKTAIL Live
ค่ะ
ที่ จี เอ็ม เอ็ม Live House นะครับ ประมาณ แปดเอ่อ เจ็ด เจ็ด แปด ปีที่แล้วกับ ห้า ปีที่แล้วที่ Impact Arena COCKTAIL Live เล่นด้วยหัวใจเสมอมาเอ่อมาถึงครั้งนี้ผมเขาชอบใช้คำว่าคอนเสิร์ตใหญ่กันแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น thematic มากกว่าเป็นคอนเสิร์ตธีมเพราะว่า
อืม อืม
sizing มันไม่ได้ใหญ่มาก มันอยู่ที่ประมาณ สามพัน ความท้าทายของคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันจะเป็นเรื่องของว่ามันเป็นคนเยอะมากบนเวทีเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชีวิตเนี่ยการลงทุนในการทำ production เนี่ยมันเขาเรียกว่าส่วนของดนตรีครับมันใหญ่ขึ้นมากๆ แต่ว่าเพื่อจะได้เสียงที่ดีที่สุดในการทำออเคสตราเนี่ยมันต้องเล็ก
อืม
พอคอนเสิร์ตมันต้องเล็กเนี่ยมันก็เลยยากที่จะ balance ว่าทำยังไงดีให้ให้สิ่งนี้มันยังเป็น business ได้ในการทำงานเพื่อให้คนทำงานได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมด้วยได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสม
อืม
ครับก็สนุกดีในฐานะผู้จัดด้วยในฐานะที่บริษัทครึ่งก้าวซึ่งเป็นบริษัทของผมกับ
ค่ะ อืม
กับหมีซึ่งเป็นผู้จัดการ COCKTAIL เนี่ยที่เราทำ G Lab ด้วยกันมาเนี่ยอพอมาพอทาง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม Grammy กับทาง เอ็ม พี ไอ Music Inter Publishing International ออกเปิดนโยบายให้ผู้จัดนอกสามารถที่จะเอาศิลปิน Grammy มาช่วยเสริมอีกทัพหนึ่งในการโปรโมทศิลปินของเราได้เนี่ยเขาเลือกให้เรามาทำแล้วก็ตื่นเต้นฮะ
อืม
ผมไปพูดยาวเลยก็ คอนเสิร์ตคราวนี้มันเลยมีความท้าทายสองระดับในฐานะผู้จัด
อ่าฮะ
ในใน part หนึ่งของผมแล้วก็ในฐานะวงที่เลือกตัวเองมาเล่นในครั้งนี้ด้วยครับผม
ค่ะ เออ ครั้งนี้ทำไมถึงเลือกเป็นธีมเป็นออร์เคสตราเป็นแบบเนี้ยคนนั่งฟังอะไรเงี้ยค่ะพี่โอม
เอ่อคือจริงๆที่ผ่านๆมาครับวงเราเนี่ยก็ทุกคนก็จะคุ้นคุ้นชินกับการที่เราได้เล่นกับเครื่องสายอยู่แล้วในเพลงเพลงหลายๆเพลงเนี่ยเราก็มีเครื่องสายอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
เอ่อคอนเสิร์ตที่ผ่านมาทั้งสองครั้งที่พี่โอมได้พูดถึงไปไม่ว่าจะเป็น Heartless Live เอ่อเมื่อ แปด ปีที่แล้ว แล้วก็เล่นด้วยหัวใจเสมอมา ครั้งนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นออร์เคสตราที่เต็ม steam เทียบกับครั้งนี้ที่เป็น COCKTAIL Classic ครับมันจะมี มันจะมีสเกลที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็เข้าใกล้ก็คือเป็นซิมโฟนีเลยครับ
อืม อืม
เอ่อในครั้งนี้มันแตกต่างออกไป วิธีการที่เราจะเล่นหรือนำเสนอออกไปครับมันจะมีความแตกต่าง เพราะว่าออร์เคสตราเนี่ยจะเป็นแกนหลักของคอนเสิร์ตครั้งนี้ ส่วนเราเองเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าความท้าทายเหล่านี้มันเกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
แล้วก็ในวันที่ห้า หก สิงหาคมเนี่ยครับมันจะ เป็นอะไรที่เราจะต้องไปสัมผัสประสบการณ์ด้วยกันทั้งคนฟังและก็คนเล่นอย่างพวกเราด้วย
นี่ทำดนตรีใหม่หมดเลยปะ
ทำใหม่หมดเลยครับทำดนตรีใหม่ทั้งหมดเลย เมื่อกี้หลังจากได้คุยกันในโรงหนังไป ผมว่าออกมาข้างนอกเลยคำพูดที่ที่ดูง่ายขึ้นสำหรับเรื่องนี้ได้คือ ถ้าการเล่นคอนเสิร์ตที่ผ่านมามันคือร็อกเป็นแกนนะครับและคลาสสิกเป็น support คราวนี้คือคลาสสิกเป็นแกนร็อกเป็น support
อืม
แล้วผมว่าจริงๆ มันอาจจะไม่ร็อกเป็น support มันคือ all classic ทำยังไงให้ popular music ถูกนำเสนอใน way ของคลาสสิกได้ดีที่สุด ผ่านทางสิ่งที่ตาเห็นสถานที่ตัวดนตรีด้วยครับผม
อืมครั้งนี้เห็นบอกว่าคือเขาเรียกว่าคนทำงานเยอะมากพี่โอพูดบนเวทีว่าถึงแม้จะขาดทุนบ้างก็ต้องยอมกับครั้งนี้
ครับ ใช่ ฮะ ก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่องค์ความรู้ที่ได้จากเรื่องนี้ครับผมว่าเราในฐานะผู้จัดหรือว่าเป็นโมเดลอื่นๆ ให้ศิลปินผู้จัดอื่นๆ ที่เขาเริ่มเข้ามาทำงานนี้
อืม
ที่เริ่มเข้ามาผมว่าการมีรูปแบบคอนเสิร์ตที่หลากหลาย และทดลองให้มันเป็นไปได้เนี่ยมันสร้างแรงผมว่ามันสร้างแรงกระเพื่อมบางอย่าง จะบอกแรงบันดาลใจก็เกินไปมันสร้างแรงกระเพื่อมว่าเออเรามาทำอย่างนี้กันดูดีกว่าไหมทดลองแบบนี้ไหมถามว่าขาดทุนไหมเอ่อผมว่าคำว่าขาดทุนเนี่ยมันก็มีหลายระดับมันมีขาดทุนกำไร ขาดทุนเวลา แต่ว่าโอเคตัวเงินเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจถ้าทำสิ่งนี้แล้วถ้าขาดทุนตัวเงินอาจจะไม่ถึงกับ ทำครับเพราะมันก็ไม่ work แต่ผมว่าการลงทุนก็มีระยะของมัน
อ่า
เราลองทำแบบนี้ดู เราได้องค์ความรู้ได้วิธีคิด เราเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลที่ดีต่อมาเอง บางครั้งเราก็ต้องลงทุนไปก่อนบ้างเหมือนกันครับแล้วก็นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพอเรามาเป็นผู้จัดเราเลือกตัวเองมาก่อนด้วยเข้ามาอยู่ในส่วนนี้เพราะว่าถ้ามันมีความเสี่ยงเนี่ยมันความรับผิดชอบอยู่บนเราได้ง่ายกว่า เราจะไม่ให้ศิลปินอื่นเข้ามาเสี่ยงในสิ่งนี้ ครับ
แต่จริงๆต้องเป็นวงที่ที่ที่ยืนระยะอะไรประมาณนึงนะคะถ้าเกิดว่าจะทำคอนเสิร์ตที่แบบเราอาจจะไม่คุ้มในเรื่องของเงินอะไรแบบเนี้ยพี่โอว่ามันต้องปัจจัยอะไรบ้างที่จะมาทำคอนเสิร์ตในรูปแบบนี้ได้อะค่ะ
เอ่อผมว่าสิ่งที่ทำให้เรายืนระยะได้ก็เป็นคงเป็นคำตอบเดียวกันกันกับการสิ่งที่ทำให้เรายืนระยะได้ครับผมว่าระหว่างเอ่อกลุ่มผู้บริโภคผู้ฟังแฟนเพลง กับตัวเราเนี่ยเอ่อมันมีความเชื่อระหว่างกันผมว่าการผูกพันกันทำให้วงดนตรีวงหนึ่งอยู่นานได้ครับมันคือความเชื่อมั่นในในแบรนด์เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ แฟนเพลงหลายๆคนที่เขายังอยู่กับเราในวันนี้ที่ยังเลือกที่จะฟังเรายังรู้สึกดีกับเราอยู่เพราะว่าเราก็ผมก็คาดว่าเขาคงจะเชื่อมั่นบางอย่างในเรา ในการที่เรากล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะทำเพราะเราก็เชื่อมั่นเช่นเดียวกันว่า คนเหล่านี้ จะยังคงสนับสนุนเราในสิ่งที่เราทำลงไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำ forecast ไปแล้วรู้สึกว่าในวัยนี้ไม่มีใครอยากดูเราเราก็คงไม่กล้าทำแต่ผมว่าต้องขอบคุณ คนที่ติดตามวงมาโดยตลอดที่ที่ทำให้เราเห็น ความตั้งใจของเขาในการเดินทางมาชมเราแต่ละครั้งความตั้งใจในการที่เขามาเดินทางมาสนับสนุนเราวงดนตรีวงหนึ่งต้องตระหนักอยู่เสมอว่าแบบเราเป็นผู้สร้างงานนะครับแต่มันดำรงอยู่ได้ด้วยการสนับสนุนจากคนจำนวนมาก มันฟังดูแบบทางการทางการแต่บางทีก็มันเป็นแบบนั้นครับ เราเรารู้สึกตอนที่เราทำคอนเสิร์ตเนี้ยเราเรามองตัวเองแล้วว่าเราทำในขอบเขตไหนที่เรามั่นใจว่าเขาจะรู้สึกดีแฟนเพลงน่าจะอยากเห็นอยากได้เจออะไรที่มันใหม่นะ เพราะตลอดมาทุกคนอยากจะดูคอนเสิร์ตใหญ่แต่เราจะบอกว่าเราไม่อยากจัดถ้าการจัดคอนเสิร์ตนั้นมัน มันเหมือนเอาเอาของเก่ามาขายซ้ำอีกรอบอะครับเพลงก็ไม่มีเพิ่มเรื่องเล่าก็ไม่มีสีสันแนวทางนำเสนอไม่มีอันนี้มันดูเป็นอะไรที่เป็น the whole new thing มากๆสำหรับเราแล้วก็สำหรับแฟนเพลงที่จะได้เข้ามาชมด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดี ครับ
ความพร้อมตอนนี้คือแบบ
ยังครับ
ยังไม่ได้ซ้อมเลย
ยังไม่ซ้อม
ซ้อมนะซ้อมในส่วนของวงแล้วนะครับปาร์คอยากพูดอะไรไหมฮะ
อ่า
ครับก็ตอนนี้ในขั้นตอนของการเตรียมตัวนะครับ ก็ วงก็ คือด้วยความที่เราเล่นปกติเราเล่นกันอยู่บนเวที ห้า คนนะครับแต่รอบนี้เรา สมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกมากเลย ดังนั้นรูปแบบการเล่นดนตรีของของสมาชิกในวงเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมครับ ดังนั้น ระยะเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการ arrange เพลงใหม่ แล้วก็ปรับ ส่วนต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมที่สุดกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ ไปซ้อมรวมกันกับพี่ๆวงออเคสตราอีกทีนึงครับ
จริงๆจะว่าไปตอนนี้ทุกอย่างอยู่ตามแผนงานที่วางไว้ครับว่าอยู่ในลำดับว่าการซ้อมขั้นนี้ต้องถึงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ยังไม่มีอะไรตกตกร่องยังไม่มีอะไร late ยังคิดว่าเป็นไปด้วยดีน่าจะราบรื่นครับ
อันนี้แบบมองถึงการขยายให้คนแบบรู้จักกับดนตรีคลาสสิกมากขึ้นอะไรขนาดนั้นไหมคะ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ที่ที่คาดหวังไว้ในใจว่าถ้ามันมีโอกาสจะนำเสนอ องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่มันประกอบเป็นคอนเสิร์ตคราวนี้ให้กับคนในผมว่าทุกวันนี้เราเรายอมรับในเรื่องของ diversity ครับความแตกต่างหลากหลายกับความชอบกับกลุ่มคนที่มีความชอบที่แตกต่างกันและผมอยากจะอย่างที่เรียนพี่ๆในห้องในโรงหนังเมื่อสักครู่ไปว่าเราอยากจะเชิดชูในสิ่งนี้ของคนที่มีความตั้งใจทำงานที่แตกต่างคนคลาสสิกเขาอยากเราอยากให้เขาได้มีพื้นที่มากขึ้นเพื่อสนับสนุนให้เด็กไทยมีโอกาสจะได้นำเสนอดนตรีคลาสสิกออกไปมากขึ้นมีคนเรียนดนตรีมากขึ้นอุตสาหกรรมดนตรีเติบโตมากขึ้น ดนตรีเป็นวิชาชีพที่เชิดหน้าชูตาได้มากขึ้นคุณพ่อคุณแม่มั่นใจที่จะส่งลูกไปเรียนสายวิชาชีพมากขึ้นมากกว่าบอกว่าอย่าเรียนเลยลูกดนตรีนะลำบากนะไม่มีงานทำนะไปเรียนนิติกันไปเรียนบัญชีกันไปเรียนวิศวะกัน with due respect อาชีพเหล่านั้นมั่นคงแต่เราทำยังไงให้อาชีพที่เราถูกมองว่าเป็นอาชีพเต้นกินรำกินนั้นมั่นคงขึ้นมาในสายตาคนผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอรวมไปถึงอาชีพอย่างช่างตัดเสื้อที่เราบอกมันเป็นวิชาชีพมันไม่ใช่แค่ช่างตัดเสื้อแต่ว่ามันคือสิ่งที่ไปวางอยู่บนเนื้อตัวคนและทำให้คนคนนั้นงดงามขึ้นนะครับมันใช้ความพยายามใช้ใช้เวลาใช้ความสามารถใช้ความอดทนในการสร้างสร้างสมประสบการณ์ในการนำเสนอศิลปะของตัวเองจนถึงขีดสุดอะผม ผมมี passion กับสิ่งเหล่านี้แล้วผมได้ฟังเรื่องราวของคนเหล่านี้ตลอดขั้นตอนของการทำคอนเสิร์ตนี้และอยากจะให้คอนเสิร์ตนี้เป็นสื่อในทุกๆทางที่พูดถึงซอฟต์พาวเวอร์คือคำนี้มันเอามาใช้กันเยอะแหละขอใช้แล้วแล้วกันว่าก็คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งว่าวัฒนธรรมไทยไม่ใช่วัฒนธรรมที่กระด้างเพียงแต่รูปแบบเก่าๆไม่ใช่การรำไทยไม่ใช่ผ้าไทยแต่เป็นวิธีคิดตรรกะบริบทและ ภาพสะท้อนของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมไทยผ่านทางศิลปะในหลายแขนงได้เช่นเดียวกันครับ
แล้วอยากให้พี่โอมฝากเลยค่ะ แบบติดตามซื้อบัตรอะไรได้ที่ไหนแล้ววันไหนเราเจอกัน
อ้าว
เชิญครับหรือว่า
ได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับคอนเสิร์ต Cocktail Classic นะครับขายบัตรวันแรกนะครับ ผมจำไม่ได้ครับขอโทษด้วยครับ ขอโทษนะครับ
พี่บูพี่บู
พี่ฮอนครับ ขายบัตรวันแรกวันที่เท่าไหร่ครับ ขายบัตรวันแรกวันที่เท่าไหร่
สิบเจ็ดมิถุนายน
ขอโทษด้วยนะครับช่วยตัดออกให้ด้วยนะครับผม ครับ สำหรับคอนเสิร์ต Cocktail Classic นะครับจัด ครับผมจัดวันที่ ห้า หก สิงหาคมนะครับที่หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาตินะครับผม ครับผม ตัดอีกรอบหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ สำหรับ Cocktail Classic คอนเสิร์ต Cocktail Classic นะครับจัดขึ้นวันที่ ห้า และ หก สิงหาคมนะครับหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับผมบัตรราคานะครับ สี่พัน สามพันห้าร้อย สามพัน สองพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ครับและก็ หนึ่งพัน บาทครับขอบคุณพี่ท่านนั้นด้วยนะครับผม ทั้งหมดบัตรจะผ่าน จำหน่ายผ่านทาง The Concert Application นะครับในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็คิดถึงทุกคนอยากให้แวะมาเจอกันขอบคุณมากเลยครับ
พี่โอมคะ
น่ากลัวมากครับ
<laughs> พี่โอมคะอยากถามนิดนึงกับเพลงพี่โอมแบบเป็นเขาเรียกว่าไง เอฟ ซี ด้อมส้มคือแบบพี่มากๆไม่เป็นรอง
ครับ
แบบความรู้สึกอะไรยังไงกับเพลง
สำ สำหรับเพลงไม่เป็นรองคือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับอาจจะได้ยินผมพูดแบบนี้ในหลายๆที่แต่ยังคงรู้สึกอย่างนั้นอยู่เสมอว่า คนเราเวลาแต่งเพลงอะครับบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเพลงมันจะถูกตีความไปเป็นแบบไหนอย่างไร ก็เมื่อเราแต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาเราเป็นเจ้าของเพลงจนถึงแค่วันที่มันปล่อยออกไปเมื่อปล่อยออกไปการเป็นเจ้าของนั้นจะมันจะเป็นของใครไปอยู่ในหัวใจของใครมันก็สุดแล้วแต่เพลงนี้จะไปอยู่ในหัวใจของใครได้บ้างและเพลงเพลงหนึ่งจะมีชีวิตต่อไปได้ยืนนานหรือไม่มันไม่ได้อยู่ที่นักร้องมันอยู่ที่คนฟังจะตีความมันออกไปยังไง สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเพลงไม่เป็นรองกับ กระแสที่เกิดขึ้นผมรู้สึกขอบคุณอย่างมากที่ทำให้เพลงนี้มีชีวิตมีความหมายมากไปกว่าความตั้งใจที่เป็นอยู่ผมเอง ได้แต่รู้สึกขอบคุณเพราะว่าเราไม่อาจแอบอ้างเครดิตใดๆได้เพราะเพลงนี้แต่เดิมทีไม่ได้ถูกแต่งขึ้นมาด้วยความหมายที่ด้วยความหมายที่สิ่งที่เกิดขึ้นในกระแสมันเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์หนึ่งแต่เมื่อมันถูกใช้ในอีกลักษณะหนึ่งแล้วมันเจริญเติบโตไป COCKTAIL จึงกลายเป็นเหมือนเป็นคนโชคดีที่ยืนตรงนี้เราก็เลยอยากจะเจียมตัวพอสมควรว่าอยากจะรู้สึกขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่ทำให้เพลงนี้ดูไปมีความหมายมากกว่าที่เราตั้งใจไปเยอะมากครับผม
มันมันเซอร์ไพรส์ไหมคะพี่โอม
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์มันจะบอกว่ามันมันมันเป็นเรื่องแปลกสำหรับเราว่าโอ้
มันเกิดเออ
มันกลายเป็นแบบนี้ได้ด้วยก็ขอบคุณมากๆดีใจที่เพลงมันได้ทำประโยชน์ให้กับใครอย่างน้อยทำให้คนยิ้มจริงๆเพลงเพลงหนึ่งแต่งไปทำคนยิ้มได้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะครับ
หลายคนก็แบบโยงว่าแบบพี่เองกับพี่ทิมเองคือแบบว่าเออมีการคุยกันบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทักทาย say hi อะไรอย่างเงี้ย
เรามีโอกาสได้ทักเวลาเจอกันนะครับแต่ว่านานมากแล้วครับครั้งสุดท้ายที่ทักกันก็คือวันที่ผมเดินทางไปที่สภาในช่วงที่มีที่เข้าไปคุยกับกรรมาธิการชุดเล็กเรื่องเกี่ยวกับนโยบายกับอาชีพวิชาชีพอิสระเมื่อช่วงที่โควิดระบาดเมื่อสองปีก่อนก็ คุณพิธาออกออกมาต้อนรับคณะที่เข้าไปที่สภารัฐสภาในวันนั้นก็น่ารักครับก็ดีใจที่ได้ได้รู้จักครับ
อืมมีโอกาสได้จะแบบร่วมงานหรืออะไรใดๆไหม คะแบบในใน
ผมว่าอย่าอย่าให้กิจธุระของวงดนตรีเล็กๆวงหนึ่งไปยุ่งกับกิจของชาติเลยครับผมว่าเขาเขามีภารกิจที่ใหญ่กว่านั้นที่ต้องรับผิดชอบไม่อยากไปวุ่นวายกับเขามาก
part อืมแต่หลายคนก็แบบเชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพี่จะอยู่ใน
ครับ ผมว่าเราทุกคนเชียร์ให้ เรามาเชียร์ให้ให้ประเทศนี้เดินไปข้างหน้ากันดีกว่า
อืม
นั่นคือเรื่องที่ใหญ่กว่าที่เรากำลังมุ่งหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมในฐานะตัวแทนของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยเราก็คาดหวังว่าอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จะเจริญเติบโตอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่อย่างอย่างที่ทราบนะศิลปะย่อมไม่เจริญเติบโตบนรัฐที่เรื่องปากท้องยังเป็นเรื่องที่ต้องเป็นปัญหาที่ยังต้องเป็น question กันอยู่เมื่อเราอิ่มท้องเมื่อเรามีความเท่าเทียมเกิดขึ้นเมื่อเรามีความสุขสบายในเรื่องพื้นฐานทั้งปวงเนี่ยศิลปะจะย่อมเจริญเติบโตงอกงามไปได้เราหวังอย่างยิ่งว่าอนาคตที่ดีจะมาถึงสำหรับเราทุกคนเราหวังอย่างยิ่งว่าในผมอายุสี่สิบแล้วผมไม่รู้จะเล่นได้อีกนานเท่าไหร่อาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ว่าหวังว่ามันจะเป็นที่ที่ดีสำหรับ generation to come ครับผม
ใน part ของแบบการเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่พี่โอแบบมีจะสนใจในด้าน
ผมคิดว่าผมไม่ได้มีความรู้ความสามารถมากขนาดนั้นครับส่วนสิ่งที่ผมคิดจะทำต่อไปก็คงจะเป็นผมอยากสนับสนุนภาคประชาชนให้แข็งแกร่งเราในฐานะประชาชนจะหวังพึ่งแต่การเมืองนักการเมืองให้เดินหน้าไปอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าภาคประชาชนย่อมต้องแข็งแรงเหมือนกันเราทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำในส่วนของเราและผมอยากจะทำภาคประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของตัวเองให้แข็งแรงถ้าผมวันหนึ่งเลิกเล่นจาก COCKTAIL ไปก็อยากจะอยากจะมีส่วนในการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้แข็งแรงยิ่งขึ้นเหมือนกันจากในในเต็มที่ในส่วนของภาคประชาชน ถ้าจะเป็นประโยชน์อะไรกับการสร้างนโยบายหรือการกำหนดแผนทางนโยบายในอนาคตก็ยินดีอยู่เสมออยู่แล้วครับ
ใน part ของธุรกิจพี่เองที่เป็นแบบผู้นำในการจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหนักหน่วง
ผมยังไม่ใช่ผู้นำเลยครับผมเพิ่งจัดสองงานนี้ก็
เออแบบมันมันยังไงบ้างคะพี่
เอ่อ ก็ ตื่นเต้นครับผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะนำเสนอรูปแบบที่หลากหลายว่าโลกมันหมุนไวและศิลปินใหม่เกิดขึ้นทุกวัน เราไม่ได้มีวงดนตรีใดที่ปกครองสื่อได้เหมือนเมื่อก่อนพี่ๆทำสื่อกันอาจจะเห็นว่าสมัยก่อนเราจะมีวงดนตรีที่ด้วยความที่สื่อมันจำกัดรูปแบบมันจะวงดนตรีที่ดังมากๆเราก็จะรู้จักพร้อมกันทุกส่วนในประเทศเลยใช่ไหมฮะไปตลาดไปไปทุ่งไปไร่ไปห้างไปที่ไหนก็จะรู้จักแต่เดี๋ยวนี้เราอาจจะเห็นอะไรใหม่ๆเรารู้สึกว่าคนคนนี้ดังมากแต่ก็จะดังในพื้นที่เราอาจจะไม่รู้จักเลย มันก็เลยจะเห็นคำว่าเราไม่รู้จักคนนี้แต่เขาดังมากนะ มันเกิดขึ้นเยอะผมรู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่มันเป็น knowledge ที่เกิดขึ้นก็คือความดังเป็นเรื่องอุปทานจริงๆด้วย แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือทำยังไงให้แต่ละคนสามารถที่จะเลี้ยงชีพและเติบโตไปได้ในพื้นที่ของตัวเองข้อดีคือเด็กทุกคนนะครับที่มีความฝันมีความแตกต่างอยากจะเป็นมันมีพื้นที่ให้เขาเล่นในพื้นที่ของเขาขอให้เขาหากลุ่มผู้ฟังของเขาเจอกลุ่มลูกค้าของเขาเจอก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องปกครองทั้งหมดเหมือนที่เคยผ่านมาทุกคนหาตัวเองให้เจอหาพื้นที่ของตัวเองให้เจอน่าจะดีผมว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆแล้วเราคนหนึ่งเนี่ยในฐานะผู้เล่นที่เข้าอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เราไม่ได้คาดหวังที่จะมีส่วนแบ่งของเค้กที่ใหญ่ขึ้นนะครับสมมุติว่าง่ายๆว่าถ้าเรามีเค้กสักร้อยกรัมนะครับแล้วเราเคยมีส่วนแบ่งเค้กสัก อ่ายี่สิบกรัมใช่ไหมฮะ เราไม่ได้อยากกินเค้กเป็นสามสิบหรือสี่สิบ ห้าสิบกรัมอ่ะแต่เราอยากให้เค้กก้อนนี้มันใหญ่ขึ้นเป็นพันกรัมเรากิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมก็ได้มันใหญ่ขึ้นเองแล้วผมว่าอุตสาหกรรมที่เติบโตขึ้นจะเพิ่ม opportunity ที่ดีขึ้นสำหรับเด็กทุกคนแล้วก็ คนในวิชาชีพอิสระทุกคนทำให้ market cap มันสูงขึ้นและทำให้วิชาชีพมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
โอเค
มันดูการเมืองขึ้นเรื่อยๆฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณพี่
ฮะ ขอบคุณครับ
COCKTAIL ค่ะ
ขอบคุณครับ
กาเบอร์ห้ากับหกสิงหานะครับสองใบเลย
มันหาเสียง
สองวันเลยครับ ครับ
เอ้ยพี่ขออนุญาตกล้องนี้นะคะเดี๋ยวชิดกันนิดนึงนะคะ หนึ่งสอง เอาโอเคขอบคุณค่ะ
ขอรวมทั้งวงอ่ะ